ไก่ป่าตุ้มหูขาว เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยศาลา หน่วยพิทักษ์ป่าทะนำเจ็น ไก่ป่าตุ้มหูขาวนั้นเป็นไก่ป่าไทย จัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช 2535 สำหรับไก่ป่าในประเทศไทยเรานั้นพบ2สปีชีส์ย่อย คือไก่ป่าตุ้มหูแดง และไก่ป่าตุ้มหูขาว ชนิดที่เราจะนำเสนอให้ท่านได้รับชมในคลิปนี้ครับ ไก่ป่าตุ้มหูขาวนั้นมีการกระจายพันธุ์อยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย เวียดนาม ลาว และกัมพูชา ไก่ป่าตุ้มหูขาวจะมีลักษณะของขนบริเวณคอยาว และบริเวณติ่งหูมีขนาดใหญ่ มีแต้มสีขาวชัดเจนจนเป็นที่มาของชื่อไก่ป่าตุ้มหูขาวนั่นเองครับ ตามหลักฐานทางชีวโมเลกุลแล้วนั้นจะพบว่า ไก่ป่าตุ้มหูขาวนั้นเป็นบรรพบุรุษของไก่บ้านทั้งหลายนั่นเอง ไก่ป่ามักอยู่โดดเดี่ยว หรืออยู่เป็นครอบครัว พวกมันเดินหากินตามพื้นดิน อาหารของพวกมันได้แก่เมล็ดพืช นอกจากนี้ยังพบว่ามันกินแมลงไส้เดือน ตัวหนอนและสัตว์ขนาดเล็กที่อยู่ตามพื้นดิน เวลาพักผ่อน ไก่ป่าจะบินขึ้นไปเกาะคอน นอนบนต้นไม้ เช่นเดียวกับไก่บ้าน บางชนิด ในช่วงฤดูร้อน ไก่ป่าจะเริ่มจับคู่สร้างรังวางไข่ ตัวผู้จะส่งเสียงเรียก และแสดงการเกี้ยวพาราสีตัวเมียก่อนการผสมพันธุ์ รังไก่ป่าสร้างโดยการขุดดินเป็นแอ่งเล็กน้อย แล้วนำใบไม้มาวางรองรับไข่ ซึ่งปกติจะมีไข่ประมาณ 6-12 ฟองต่อรัง โดยหน้าที่ฟักไข่เป็นของแม่ไก่แต่เพียงฝ่ายเดียว ส่วนตัวผู้เมื่อผสมพันธุ์แล้ว มันก็จะทิ้งตัวเมียไปประมาณ 21 วัน ลูกไก่จะฟักออกมาเป็นตัว เมื่อครบทุกตัว แล้วแม่ไก่ก็จะพาลูกออกจากรังไปหาอาหาร จนกว่าลูกจะแข็งแรงและโตพอ พวกมันจึงจะแยกจากแม่ออกไปหากินตามลำพัง ซึ่งวิถีชีวิตก็จะคล้ายๆกับไก่บ้านนั่นเองครับ ในประเทศไทยเรานั้นไก่ป่ามีสถานภาพเป็น นกประจำถิ่นนะครับเพราะว่าไก่ป่าก็เป็นนกชนิดหนึ่ง พบบ่อยทุกภาคของประเทศ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ป้างคอมภูสิงห์สวัสดีครับ